ครับสวัสดีครับผมวันทิตย์ก้องกันอยู่ละนะครับชื่อก้องนะครับมาจากกลตนะครับสำนักงานกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ตัวผมนี่ก็ทำทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของ PDPA อยู่แล้วก็คืออยู่ในเขาเรียกว่า DPO Office ก็คือทำงานสนับสนุน เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของสำนักงานกลตก็คือ DPO นะครับพอหลังจาก2วันนี้ก็เข้าใจว่าอันคอร์สนี้น่าจะปรับใช้จากมาตรฐานหรือว่า framework จากของสิงคโปร์ใช่ไหม ครับแล้วก็ลองเรียนรู้แล้วก็แบบชอบที่ว่าแบบมี use case ต่างๆที่ในเนื้อหาเนี่ยเข้ามา เป็นทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างง่ายเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะแบบไม่รู้ว่าคือ PDPA ถ้าเกิดไปอ่านเองมันอาจจะยากเนี่ยทีนี้ก็คือผมเรียนมันก็รู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็ framework ที่ใช้แล้วก็เนื้อหาที่ใช้อะมัน นำไปใช้ได้ง่ายและปฏิบัติน่าจะปฏิบัติได้จริงนะครับแล้วก็ คือเหมาะที่จะเอาไปใช้ปรับเข้ากับขององค์กรเนี่ยเพราะเขาจะมีการ mapping ระหว่าง framework กับกฎหมายของ PDPA นะครับแล้วก็มีเวิร์กช็อปแล้วก็มี use case ต่างๆซึ่ง อาจารย์หลายๆท่านนี่ก็แบบมีประสบการณ์ในการ consult จากที่ต่างๆก็มาแชร์กันแล้วก็ รวมถึงเคส use case ใน content ในหนังสือรวมถึง use case ที่ผู้เข้าเรียนแชร์กันก็สนุกดีแล้วก็ทำให้มีความรู้หลากหลายมากขึ้นในหลายๆ sector ครับผม